อรุณสวัสดิ์ครับครู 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 อรุณสวัสดิ์ทหารใหม่ ให้ทหารใหม่ทำการเก็บมุ้งและพับผ้าห่มตามที่ได้ฝึกมาแล้ว ให้ทหารใหม่ปฏิบัติด้วยความรวดเร็วด้วย ไหนกางเก็บมุ้งเสร็จแล้วให้ลงไปรอรวมด้านล่าง
หลังจากทหารใหม่ปัสสาวะใส่เสร็จแล้ว ให้ทหารใหม่นำขวดปัสสาวะมาวางตามจุดตามสี ต่อไปให้ทหารใหม่ นำปรอทขึ้นมา วัดอุณหภูมิตัวเอง
สวัสดีทหารใหม่ทุกนาย ในวันนี้เราจะมาออกกำลังกายร่วมกันในตอนเช้า เป็นการพัฒนาสร้างเสริมร่างกาย
เยี่ยม
10 ครั้ง
10 ครั้ง หนึ่ง สอง
วิ่ง ห้า วิ่ง สาม เก้า
หนึ่ง สอง
สอง ไป
ต่อไปจะให้ทหารใหม่เข้าโรงเลี้ยงเพื่อรับประทานอาหาร โดยจะให้ทำการล้างมือบริเวณด้านนี้ การล้างมือให้เรียบร้อย
พร้อมแล้ว เชิญรับประทาน
หน่วยฝึกทหารใหม่ แถวตรง แสดงการเคารพธงชาติ ตรงหน้า พยัญ ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติเชื้อไทย
สวัสดีทหารใหม่ทุกนาย ในวันนี้ ในห้วงเช้าจะเป็นการฝึก บุคคลท่าเบื้องต้น ในท่ามือเปล่าและท่าอาวุธ ในตอนทหารใหม่ ดูตัวอย่างจากครูทหารใหม่ ครูทหารใหม่ ตรงหน้า ฟอร์เวร์ด ยกอก อึ๊บ ทหารใหม่ตรงหน้าพุทธ ยกอก อึบ ทหารใหม่ตรงหน้าเอาวง มันทยาอุด ยกอก อึบ เรียบ เอา ต่อไปจะเป็นการยิงปรับปืนคนยิง หยิบปืน
หยิบปืน
ออนเตรียมยิง
ออนเตรียมยิง
พร้อมแล้ว เริ่ม ยิง ยิงดีแล้วนะให้จำภาพเล็งนี้ไว้ ยิงครั้งต่อไปรักษาภาพยิงนี้ไว้ถ้า ยิงยังเป็นกลุ่มนี้อีกแสดงว่าเราจะเป็นนักยิงปืนที่ดี
ล้างมือให้ครบ7ขั้นตอน
หลังจากเราฝึกในช่วงเช้าไปแล้วต่อไปครูจะให้ทหารใหม่ นำกระปุกปัสสาวะของตนเองมาวางแยกตามลำดับสีของปัสสาวะตนเองปฏิบัติได้
สวัสดีครับหน่วยฝึกทหารใหม่ผมพลทหารอานิตปัญญาคำ
กั้น นี่อันนี้นะ ไหน
เอาแล้วเล่ง
ถึงเวลาแล้วมันต้องทำอ่ะ
ต่อไป หลังจากที่เราได้ทำการฝึกประจำวันไปแล้วในวันนี้ ต่อไปจะเป็นการฝึกศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวทหารใหม่ตั้งการ์ด ทหารใหม่ ทหารใหม่ ต่อไปจะเป็นการเสริมสร้าง สมรรถภาพร่างกายในตอนเย็น ท่าแรกท่าดันพื้น
เยี่ยม
10 ครั้ง 10 ครั้ง
หนึ่ง สอง เยี่ยม
10 ยก
10 ยก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง
นับเก้า หนึ่ง สอง สอง ไป
สาม สี่ หนึ่ง สอง หน่วยฝึกทหารใหม่แถวตรง แสดงการเคารพธงชาติตรงหน้าบัญญัติ ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย ทำการล้างมือเรียบร้อยล้างให้สะอาด แล้วไปนั่งประจำที่
หลังจากนี้จะให้ทหารใหม่อาบน้ำนะให้อาบน้ำให้สะอาดนะถูสบู่ให้เรียบร้อย นะเสร็จแล้วแต่งตัวนะแล้วออกมาคอยรวมด้านนอก ไปได้
คืนนี้ผู้ฝึกจะมาอบรม เรื่องที่ทหารใหม่ควรทราบเกี่ยวกับทางทหาร คือเรื่องยศและเรื่องเหล่า เกือกม้ารถถังอยู่ด้านหน้ามาบีบไขว้ด้านหลัง เป็นเหล่าของทหารม้าทหารใหม่ทราบ ให้สังเกตดู ยศของทหารสัญญาบัตรชั้นยศร้อยโท อาจจะเป็นดาว5แฉก2ดวง ถ้าแต่งกายชุดปกติอ่อนจะเป็นดาวสีทองอยู่ที่กระดานบ่าทั้งสองข้าง ถ้าเป็นชุดฝึกจะเป็นดาว2ดวงอยู่บริเวณปกคอเสื้อชุดฝึกทหารใหม่ทราบ
ทหารใหม่เตรียมตัวพนมมือสวดมนต์ไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา เอาสัมมาสัมพุทโธภควา
เดี๋ยว ต่อไปจะให้ทหารใหม่นะกางมุ้งนะของตัวเองนะพร้อมเตรียมที่จะเข้านอนปฏิบัติได้ ต่อไปจะให้ทหารใหม่นะนอนพักผ่อนทหารใหม่ เข้ามุ้ง เดี๋ยวเอาฟูกไปตาก